วันนี้ผมมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง กรณีโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกโรง เออผม ขอเรียกร้องเรื่องนี้จะปล่อยไว้ไม่ได้ สื่อต้องจับตาดูแล้วก็ประชาชนต้องติดตาม เพราะดูดูแล้ว ดี เอส ไอ หรือคุณธาริศเนี่ย จ้องแต่คุณประพิสิทธิ์กับคุณสุเทพเรียกว่าสองคนนี้ล้างมือแทบไม่ทัน ล้างมือต้องไปปั๊มนิ้วล้างมือต้องไปปั๊มนิ้วทั้งทั้งที่ผู้เกี่ยวข้องมีอยู่จำนวนมากผมจะแสดงให้ดูขณะนี้ ดี เอส ไอ เริ่มรับแล้ว ว่าสัญญามันมีข้อแปดที่บอกว่าจ้างช่วงได้แรกๆบอกว่าจ้างช่วงไม่ได้ ในสัญญามีระบุไว้ว่าจ้างช่วงได้ แต่ต้องได้รับความยินยอม มีการผู้รับเหมาแจ้งขอจ้างช่วง แต่สตชเก็บเรื่องไว้เอาเรื่องนี้ทำไมคุณไม่สอบ เรื่องนี้ผมพูดไว้แต่ต้นแล้วครับว่าเรื่องการจ้างช่วงว่าจ้างได้ ดี เอส ไอ เพิ่งมาบอกว่าจ้างได้แต่ต้องได้รับความยินยอม แบบนี้ผมเรียกว่าคุณธาริศเนี่ยหลอกการบ้านผม คุณธาริศเป็นอัยการเก่า ประเด็นต่างๆเนี่ยต้องรวบรวมพยานหลักฐาน จะตัดประเด็นไหนประเด็นหนึ่งทิ้งไม่ได้ผบตรคุณอดุลสอบหรือยัง เอาคุณจะไปสอบ ไม่ใช่คุณไปขอโทษคุณก็ต้องไปสอบสอบผบตรอดุลหรือยัง ผมเรียนได้ทราบอย่างนี้ครับที่ ดี เอส ไอ บอกหลักฐานเด็ดผมดูไปดูมาข่าวเมื่อวานเป็นมติครมมติครมนี่นะหลักฐานเด็ดเด็กมัธยมยังเปิดในเน็ตเจอเลย เป็นหลักฐานเด็ดตั้งแต่เมื่อไหร่ ดี เอส ไอ สงสัยงานเยอะ งานเยอะมากครับเพราะหมู่นี้ไปจับทั้งค้ามนุษย์บุกป่าสงวนที่ภูเก็ตขนแก๊สที่สระแก้วบ่อนออนไลน์ที่ขอนแก่น ทั้งหมดทุกอย่างฮะ ดี เอส ไอ สรุปแล้วตำรวจท้องที่มันไปไหนฮะ แค่ขนแก๊สแค่บ่อนออนไลน์เนี่ยตำรวจท้องที่ก็ทำได้แต่ ดี เอส ไอ จ้องแต่เฉพาะสองคนนี้อภิสิทธิ์สุเทพอภิสิทธิ์สุเทพผมเรียนให้ทราบว่ามันมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่านี้ แล้วก็ติดตามฮะติดตามต่อไปว่าในนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ฮะ ว่าแปลกมากฮะ ที่ผมไปยื่นปปช กรณีละเว้นท่านไม่สอบฮะ ท่านธาริศไม่ได้สอบกรณีละเว้น ละเว้นเพื่อละเว้นทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง แต่คุณธาริศสอบแต่ประเด็นทุจริตซึ่งประเด็นทุจริตเนี่ยหาไม่ได้หรอกครับ คุยแต่เรื่องรวมเรื่องแยกเรื่องแยกเรื่องรวมประมูลแยกประมูลรวมเพราะว่าไปรวมแล้วตอนหลังไปแยก แล้วก็มา หลักฐานข้อแปดแจ้งช่วงทำไปทำมามีผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็มาแจ้งอยู่สองราย แล้วผู้รับเหมาย่อยเนี่ย ก็ต้องไปดำเนินการกับผู้รับเหมาหลักกลายเป็น เอกชนกับเอกชน ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ผู้เกี่ยวข้องที่ก่อให้เกิดความเสียหายอีกมากมายฮะ มากมายมากฮะ เอาละไหนๆผมพูดละคุณธาริศจะลอกการบ้านผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะบอกการบ้านข้อใหม่ให้เพราะเมื่อกี้ลอกข้อแปดผมไปแล้วผมเป็นคนมาเปิดเองว่าข้อแปดว่าจ้างช่วงได้เพราะแรกๆเขาบอกจ้างช่วงไม่ได้จ้างช่วงได้แต่จะต้องมีหนังสือได้รับความยินยอมจากสตช ผู้รับเหมาทำแล้วสตชไม่ตอบแล้วมันอย่างนี้มันเอายังไงอะ แล้วบอกผู้รับเหมารายย่อยจะเล่นข่าวหาฉ้อโกงก็มีอยู่สองรายเท่านั้นนะคุณจะเดินคดีอะไร แล้วผู้สตชเนี่ย แล้วอย่างนี้เป็นคดีพิเศษด้วยเหรอครับฉ้อโกงแค่สองราย ผมเรียนให้ทราบนะว่าลึกๆเรื่องนี้มีมากกว่านี้ผมติดตามมาแต่ต้นและผมจะไม่ทิ้งเด็ดขาดผมเรียนให้ทราบว่าผมขอให้สื่อมวลชนได้ติดตามเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้องผมเอาข้อมูลมาเปิดให้ ผมยอมรับ ว่าผมเปิดไม่หมด เหตุที่ผมเปิดเผยไม่หมด ก็เพราะมันเป็นกรณีที่ผมต้องเก็บไว้ เนื่องจากเรื่องที่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่จะปิดการเล่นงานและท่านทางที่เป็นอัยการเก่า รวบรวมพยานหลักฐานต้องทำให้ครบทุกประเด็นไม่ใช่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งเอาแต่ประเด็นนี้เอาคือประเด็นอภิสิทธิ์สุเทพไม่ใช่ครับดูครับ ผมจะแถลงสั้นๆและเนื้อหาเจาะลึก ทุกอาทิตย์ผมจะแถลงแล้วผมก็จะติดตามดู ว่าเขาทำกันแบบนี้บ้านเมืองทำกันแบบนี้แล้วเขารอดกันได้สามร้อยเก้าสิบหกแห่งทั่วประเทศสร้างกันแบบนี้แล้วก็ทำกันได้แบบนี้ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าข้อแปดที่เมื่อกี้เขียนไว้ว่าที่บอกว่าจ้างช่วงบอกจ้างไม่ได้แรกๆบอกจ้างช่วงไม่ได้ผู้รับเหมาใครจะไปสร้างได้สามร้อยเก้าสิบหกแห่งผู้รับเหมารายเดียวสร้างไม่ได้หรอก ข้อแปดเขาเขียนว่าจ้างช่วงได้ครับ เขาเขียนว่าจ้างช่วงได้หากได้รับหนังสือเป็นความยินยอมจากผู้ว่าจ้างก่อนดูนะ ได้รับหนังสือเป็นได้รับหนังสือยินยอมจากผู้ว่าจ้างก่อน จ้างช่วง ผมขอย้ำอีกทีนะ ที่ผ่านมาเขาบอกจ้างช่วงไม่ได้ แต่พอเอาสัญญามากางซึ่งจริงๆเขามีอยู่แล้วฮะเขาเขียนไว้ว่า ผู้รับจ้างต้องไม่ สามารถเอางานหนึ่งเอางานทั้งหมดหรือบางส่วน ไปจ้างช่วงต่ออีกช่วงหนึ่ง แต่ต้องได้รับการยินยอมเป็นหนังสือจากผู้ว่าจ้างก่อน ภาษาไทยอ่านเข้าใจไหมฮะเข้าใจนะ ผมต้องบอกว่าเรื่องมันเป็นมหากาพย์ยาวจะทำให้มันสั้นไม่ได้ฮะ ต้องทำความเข้าใจฮะสื่อมวลชนต้องทำความเข้าใจแล้วก็จะต้องเอาข่าวนำเสนอให้สังคมได้เห็นว่ามันทำกันแบบนี้ ข้อหกที่เป็นข้อสำคัญมากครับที่เขาไม่เคยพูดถึงข้อหกนะครับที่มีคนผิดมากกว่าคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพซึ่งอัยการเก่าอย่างคุณธาริศเนี่ยจะลืมไม่ได้ ข้อหกฮะกำหนดเวลาแล้วเสร็จฮะเขียนไว้ชัดเจนฮะ เขียนไว้ชัดเจนว่าเหตุ ให้เชื่อว่าผู้รับจ้างไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลากำหนดหรือแล้วเสร็จล่าช้าเกินกว่ากำหนด ผู้ว่าจ้าง ผู้ว่าจ้างสตชมีสิทธิ์จะบอกเลิกสัญญานี้ได้ และมีสิทธิ์จะจ้างผู้รับจ้างรายใหม่เข้าทำงานของผู้รับจ้างให้ลุล่วงไป ตรงไหนฮะที่เขาบอกว่าเลิกสัญญาไม่ได้ต้องรอวันที่สิบสี่มีนาตรงไหนครับ ตรงนี้ทำไมท่านไม่สอบฮะคุณธาริศเลือกที่รักรักที่ชังอีกแล้วจ้องให้คุณ อภิสิทธิ์กับคุณสุเทพล้างมือปั๊มนิ้วอย่างเดียว ข้อหกระบุไว้ชัดเจนฮะ ข้อหกระบุไว้ว่าถ้าเกิดทำมีเหตุอันเชื่อว่าถ้าผู้รับจ้างทำไม่เสร็จแล้วมันทำเสร็จด้วยเหรอครับเหลือแต่ตอหม้ออย่างเงี้ยสองปี แล้วไม่เลิกสัญญากับเขาแล้วก็ไม่สอบประเด็นนี้เลือกสอบเลือกคนสอบเลือกเว้นเลือกคนนี้คนนี้ไม่สอบคนนี้สอบผมไม่ได้เข้าข้างใครแต่คุณจะต้องเล่นให้ครบทุกคนงานนี้คุณจะปล่อยไว้ไม่ได้ ถ้าคุณปล่อยให้โครงการนี้แล้วเล่นงานเฉพาะคนบางคนเพราะว่าเป็นประเด็นการเมืองแล้วต่อไปบ้านเมืองจะเป็นยังไงครับ คุณธาริศเป็นอัยการเก่าคุณธาริศต้องสอบให้ครบประเด็นขณะนี้ ดี เอส เขาใช้ ดี เอส ไอ เป็นเครื่องมือหรือเปล่าทั้งเอาทั้งค้ามนุษย์ทั้งเอาบุกป่าสงวนทั้งขนแก๊สทั้งบ่อนออนไลน์ไอ้บ่อนออนไลน์ขอนแก่นเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับเพราะผมเป็นคนพูดมาเองแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ในขอนใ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 นออนไลน์เนี่ย ไอ้ไอ้ small bet เนี่ยแล้วไปจับได้ไหมล่ะใช้บัญชีแบงก์กรุงเทพด้วยซ้ำ ผมเรียนให้ทราบว่าผมขอให้สื่อมวลชนได้ติดตามเรื่องนี้ให้ดีฮะ เพราะว่าประเด็นนี้มันชัดซะยิ่งกว่าชัดแต่เมื่อเขารักเลือกที่รักมักที่ชังสอบเป็นคนเล่นเป็นคนบางคน อย่างนี้ท่านทำถูกต้องเหรอครับ นี่คือข้อหกฮะ ไอ้ข้อแปดคือจ้างช่วงผมให้เห็นสองข้อนี้ก่อน เพราะผมต้องการให้ท่านเห็นว่าประเด็นที่แท้จริงของความผิดพลาดของเรื่องโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก จะตัดผู้ใดผู้หนึ่งออกไปไม่ได้ฮะแล้วจะเล่นแต่ประเด็นรวมกับแยกสัญญารวมกับแยกรวมกับแยก ก็รวมไม่ดีคุณว่าแยกดีใช่ไหมล่ะอ้าวแยกดีเขาก็ต้องจ้างช่วงจ้างช่วงเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าจ้างช่วงได้ไหนบอกจ้างช่วงไม่ได้ตอนแรกๆอ่ะอย่างนี้รวมก็ก็จ้างช่วงได้อยู่ดีรวมแล้วผมก็ไปจ้างสามร้อยกว่าคนไปทำมัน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 ต่างกันตรงไหนเหรอ อ่ะและไอ้ที่ข้อหกที่บอกว่าว่าถ้ามีเหตุอันเชื่อว่าถ้าคุณทำไม่เสร็จผมเลิกสัญญาได้เอาแล้วทำไมคุณไม่พูดทำไมคุณไม่เลิกสตชทำไมไม่เลิกเห็นเสาตอหม้ออย่างนี้สองปีทำไมคุณไม่เลิกผมเรียนให้ทราบอย่างนี้พูดไม่มีเบื่อแล้วครับผมจะพูดเรื่องนี้พูดเช้าพูดเย็นพูดสายพูดบ่ายผมพูดไปเรื่อยๆครับไม่คุณกับผมก็คนหนึ่งแหละครับจะต้องเบื่อ เที่ยวหน้าผมก็จะพูดอีกวันนี้ผมเอารายงานแค่นี้ครับ